สวัสดีค่ะ Topsib เบียนสุดยอดกีฬายอดฮิตติดลมบนของชาวญี่ปุ่น ทุกคนต้องนึกถึงซูโม่จอมพลังร่างยักษ์นุ่งผ้าเตี่ยวตัวเดียวในสนามวงกลม แต่นอกจากเรื่องความใหญ่ พวกเขายังมีหลายสิ่งชวนอึ้งที่พวกเรานึกไม่ถึงอยู่อีกเพียบ ตั้งแต่เรื่องอาหารการกินไปจนถึงการไต่เต้าระดับสูงๆเลยล่ะ เอาเป็นว่าถ้าคุณดูคลิปนี้จบแล้ว อาจจะหลงรักกีฬานี้เข้าจังๆก็ได้ ซูโม่มีการแบ่งระดับอย่างชัดเจน หากคุณอยากเป็นเบอร์หนึ่งในสายอาชีพของนักกีฬาซูโม่แล้วก็ ขอให้ถามใจตัวเองให้ดีว่าจะผ่านด่านฝึกโหดหิน และพร้อมจะไต่ระดับชั้นทั้ง 10 ได้หรือเปล่า เริ่มตั้งแต่อันดับล่างสุด อย่างโจโนกุชิ ต่อมาเป็นโจนิดัน ซันดันเมะ มากุชิตะ จูเรียว มาเอกาชิระ โคมูซุบิ เซกิวาเกะ โอเซกิ และอันดับท็อปในสายอาชีพอย่างโยโคซุนะ ซึ่งกว่าที่พวกเขาจะเลื่อนอันดับได้ ก็ต้องลงแข่งมาแล้วหลายต่อหลายแมตช์เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเอง และบอกไว้ก่อนเลยว่าชีวิตนักซูโม่จะต้องผ่านความยากลำบากมาก จนกว่าจะได้ก้าวขึ้นอันดับที่ 6 หรือเรียวจูไปแล้ว เนื่องจากขั้นต่ำกว่านั้นได้เงินเดือนค่อนข้างน้อยนั่นเอง พวกเขาไม่ได้มีเงินเดือนเยอะอย่างที่คิด จริงอยู่ที่นักกีฬาอาชีพส่วนมากจะมีรายได้จากการแข่งขันมหาศาล แต่สำหรับนักซูโม่อาชีพ เงินเดือนของพวกเขาไม่ได้เยอะมากมาย เฉลี่ยราวๆ 2-3 แสนบาทเท่านั้น หรือถ้าเป็นตัวท็อปเลยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทต่อเดือน แต่ถ้าเป็นเด็กหน้าใหม่ก็จะได้น้อยมาก หรือแทบไม่ได้เลย นอกจากนี้เงินรางวัลจากการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หนึ่งก็ได้ไม่เยอะมาก ราวๆ 3 ล้านบาท แต่ก็ได้ปรับเงินเดือนจากค่ายขึ้นไปอีก สูงสุดแค่ล้านต้นๆเท่านั้น ซึ่งหากเทียบกับการฝึกหนักแล้ว จัดว่าค่อนข้างน้อยไปนิด แต่สำหรับนักซูโม่ที่มีใจรักในอาชีพนี้อยู่แล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลย นักซูโม่ไม่ได้มีร่างใหญ่เสมอไป หากคุณมีภาพจำมาว่านักกีฬาซูโม่ต้องตัวใหญ่เบ้อเร่อมาตั้งแต่โบราณ ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจใหม่นิดนึง หากกลับไปย้อนดูภาพเก่าๆ เมื่อราวๆ100 กว่าปีที่แล้ว จะเห็นว่านักซูโม่นั้นหุ่นลีนเอามากๆ นั่นก็เพราะว่าสมัยก่อน นักกีฬาซูโม่เน้นไปที่การฝึก จึงมีร่างกายกำยำและบึกบึนกล่าวว่าให้คู่ต่อสู้เห็นพละกำลังจากภายนอกกันไปเลย แต่พอมาช่วงคริสตศตวรรษที่ 20 ก็ดันมาฮิตหุ่นแบบพี่หมีจัมโบ้กันแทน แต่ก็ไม่ได้ big size แบบนี้หรอกนะ เพราะพวกเขาเชื่อว่าร่างใหญ่โตแบบนี้แข็งแกร่ง และมีพลังเหนือกว่าเมื่ออยู่ในสนาม จนสามารถผลักคู่ต่อสู้ให้ปลิวออกไปได้ง่ายๆ ผู้ตัดสินปลิดชีพตัวเอง หากตัดสินผิดพลาด สมัยก่อนกีฬาซูโม่ตำแหน่งกรรมการหรือที่เรียกว่าเกียวจิยังไม่มี เพิ่งจะเริ่มปรากฏเมื่อช่วงศตวรรษที่ 16 นี้เอง เพราะว่าโอดะโนบุนางะ หรือเจ้าเมืองในสมัยนั้นไม่ค่อยว่าง จึงแต่งตั้งตำแหน่งเกียวจิชายในชุดผ้าไหมสไตล์ดั้งเดิม สวมหมวกโอโบชิสีดำ ในมือถือพัดกุลใบ ให้คอยดูแลและตัดสินการแข่งขันซูโม่แทน ใช่ว่าเป็นผู้แทนคนใหญ่คนโต และจะตัดสินตามใจฉันได้นะ หากเกิดคำหรือตัดสินผิดพลาดเมื่อไร ก็ต้องรับผลที่ตามมา ด้วยการใช้กรีดปิดชีพเป็นการไถ่โทษ เหมือนกับพวกซามูไรหรือนักรบ แต่ว่าสมัยนี้ก็ได้ยกเลิกธรรมเนียมนี้ไปแล้ว และเปลี่ยนเป็นการยื่นจดหมายลาออกแทน ต้องฝึกฝนตั้งแต่เด็ก การจะเป็นนักซูโม่อาชีพ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะเป็นก็สมัครเข้าแข่งขันได้เลย ของแบบนี้ต้องฝึกกันตั้งแต่เด็กๆ และต้องมีสังกัดเพื่อส่งเข้าแข่งขัน คล้ายๆกับค่ายมวยบ้านเรานั่นแหละ โดยพวกเขาต้องมาอยู่รวมกันที่ค่าย โดยไม่ได้ไปโรงเรียน ตื่นมาซ้อมประมาณตี 5ของทุกวัน ยืดร่างกายส่วนล่าง สร้างความแข็งแรงให้กับช่วงเอว ฝึกการต่อสู้บนสังเวียนจำลอง รวมไปถึงต้องปั๊มหุ่นให้ได้ขนาดอีกด้วย ก่อนจะถูกส่งไปแข่งตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆ เพื่อสร้างประสบการณ์และทดสอบจิตใจ ผ่านการแพ้และชนะในสนามจริง บอกเลยว่าถ้าไม่รักจริง ทำแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ไม่ได้รับอนุญาตให้ขับรถ ขณะที่นักกีฬาอื่นๆ ได้ซิ่งรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนกันแบบเท่ๆ แต่ถ้าเป็นนักซูโม่แล้ว ไม่มีโอกาสได้ทำแบบนั้นหรอก เพราะพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ขับรถส่วนตัว และต้องใช้บริการรถสาธารณะแทน ฟังดูอาจจะแปลก แต่มันเป็นกฎบังคับใช้จริงจัง เนื่องจากมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับรถยนต์ โดยมีนักซูโม่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้ทางสมาคมซูโม่ก็เลยตัดสินใจแบนไม่นักกีฬาของตัวเองขับรถส่วนตัวไปเลย ประกอบกับรูปร่างของพวกเขาค่อนข้างใหญ่ จึงอาจมีปัญหาในการขับขี่พาหนะมากกว่าคนอื่นด้วยนั่นเอง ห้ามไม่ให้ผู้หญิงเป็นนักซูโม่ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราเห็นแต่นักซูโม่ผู้ชาย แทบจะไม่เห็นมีผู้หญิงสักคน ประการแรกก็คือ เครื่องแบบค่อนข้างจะวาบหวิว ต้องสวมผ้าเตี่ยวผืนเดียว เปลือยท่อนบนแบบแมนๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ซูโม่เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของชินโต และมีกฎห้ามผู้หญิงเข้าใกล้สังเวียนโดยเด็ดขาด งานนี้เลยสงวนไว้สำหรับชายหนุ่มเท่านั้น ยกเว้นบางท้องถิ่นที่ไม่ค่อยเข้มงวดเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ก็อาจจะพบเห็นการแข่งขันซูโม่ของผู้หญิงอยู่บ้าง แต่ก็เป็นการแข่งขันสนุกๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จึงมีการเปลี่ยนกฎระเบียบให้มีนักซูโม่หญิง และจัดแข่งขันอย่างจริงจังมากขึ้น ต้องทำงานบ้าน การเป็นนักซูโม่ไม่ใช่แค่ผลักคู่ต่อสู้ให้ออกนอกสังเวียน นั่งกินนอนกิน หรือฝึกฝนอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องทำงานบ้าน ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมาอยู่รวมกันในค่ายฝึกซูโม่ที่มีระบบรุ่นพี่รุ่นน้องด้วยแล้ว ใครที่อายุน้อยและมาใหม่สุด ก็ต้องทำงานจิปาถามากเท่านั้น ทั้งการทำอาหาร ปัดกวาดเช็ดถู และคอยรับใช้ตามคำสั่งของนักซูโม่ที่มีอายุและตำแหน่งสูงกว่า หรือแม้กระทั่งการอาบน้ำและเลือกอาหารทาน ก็ต้องเรียงลำดับกันไปเช่นกัน เรียกว่าเป็นการฝึกความอดทนทั้งด้านร่างกายและจิตใจไม่น้อยเลย ต้องสวมชุดแบบดั้งเดิมเวลาออกไปข้างนอก เราคงคุ้นชินภาพลักษณ์ของนักซูโม่นุ่งผ้าเตี่ยวตัวเดียวกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าออกไปข้างนอกแบบนั้นคงจะหนาวเย็นมากแน่ๆ จึงต้องใส่เสื้อผ้า แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือ พวกเขาต้องใส่ชุดยูคาตะ และเกียร์ไม้แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นออกไปข้างนอกนี่แหละ ยิ่งเป็นนักซูโม่ระดับสูง เสื้อผ้าก็จะหรูหราและแพงมากขึ้นตามไปด้วย ส่วนอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ พวกเขาต้องตัดแต่งทรงผมใหม่ให้เป็นทรงชนมาเกะ หรือมัดจุกแบบซามูไรยุคเอโดะด้วย นั่นก็เพื่อให้พวกเขาดูเด่นและหาตัวได้ง่าย ท่ามกลางฝูงชนมากมาย ซูโม่เกิดมาจากพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ต้นกำเนิดกีฬาซูโม่ไม่ได้มาจากความชื่นชอบ หรือบันเทิงของคนญี่ปุ่นตั้งแต่แรก แต่มาจากพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาของลัทธิชินโต เพื่อขอให้เทพเจ้าบันดาลให้พืชผลทางการเกษตรอุดมสมบูรณ์ เมื่อนักซูโม่ทั้งสองฝ่ายเดินเข้าสู่สังเวียน พวกเขาจะสาดเกลือไปรอบๆ เพื่อปัดเป่าวิญญาณร้าย และเพื่อป้องกันไม่เกิดการบาดเจ็บก่อนจะเริ่มการต่อสู้กัน หลังจากยุคมุโรมาชิเป็นต้นมา ซูโม่ก็กลายเป็นกีฬา และมีการจัดเพื่อความบันเทิงมากขึ้น แต่ว่าความเป็นชินโตก็ยังคงมีอิทธิพล และยังจัดพิธีให้กับนักซูโม่เมื่อได้เลื่อนระดับเป็นโยโกซุนะ หรือซูโม่ที่มีระดับสูงสุดด้วยธรรมเนียมแบบดั้งเดิมอยู่ รับประทานอาหารวันละ10,000แคลอรี่ กว่าจะเป็นนักซูโม่หุ่นล่ำพลังล้นกันที นอกจากการฝึกฝน ขนาดและน้ำหนักตัวก็สำคัญ เลยทำให้พวกเขาต้องปั๊มร่างกันอย่างเร่งด่วน ด้วยการกินอาหารถึงวันละ 7,000 ถึง 20,000 แคลอรี่ หรือราวๆ 3-10 เท่าของคนทั่วไป โดยต้องงดอาหารเช้า แล้วค่อยเสยต่อในมื้อกลางวันและเย็นกันเต็มที่ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าพวกเขาอัดแต่น้ำตาลและของไม่มีประโยชน์เข้าร่างกายนะคะ ต้องเลือกกินของดีมีประโยชน์ เช่น หม้อไฟที่ประกอบไปด้วยผัก เนื้อ เต้าหู้ และข้าววันละหลายถ้วย รวมไปถึงดื่มเครื่องดื่มเพื่อช่วยเพิ่มขนาดร่างกายได้เร็ว หลังจากกินเสร็จก็ต้องนอนหลับพักผ่อน เพื่อจะได้ไม่เผลอใช้แรง จนแคลอรี่หายยังไงล่ะ แต่ละค่ายจะมีนักซูโม่ต่างชาติได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น หากใครใฝ่ฝันอยากเป็นนักซูโม่มืออาชีพกับเขาบ้าง ก็สามารถเป็นได้นะคะ เพราะกีฬานี้ไม่ได้จำกัดไว้เฉพาะชาวญี่ปุ่นเท่านั้น ค่ายต่างๆ สามารถรับชาวต่างชาติได้ โดยจำกัดเพียงค่ายละหนึ่งคนเท่านั้น และจะรับคนใหม่เข้ามาได้ ก็ต่อเมื่อคนเดิมเลิกไปเสียก่อน กฎนี้เริ่มขึ้นมาก็เพราะว่าระยะหลังๆนี้นักซูโม่ต่างชาติเข้ามาแข่งขันค่อนข้างมาก ประกอบกับมีค่ายซูโม่แห่งหนึ่ง รับชาวมองโกเลียมาพร้อมกันทีเดียวถึง 6 คน สมาคมจึงออกกฎจำกัดจำนวนนักซูโม่ต่างชาติขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวายในอนาคต ซึ่งกฎนี้เกิดขึ้นมาประมาณ 30 ปีแล้ว และยังคงใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ มีพิธีเฉลิมฉลองเลื่อนขั้น ไม่เพียงแต่ร่างกายของนักซูโม่ที่มีความยิ่งใหญ่เท่านั้นนะคะ เพราะพิธีเลื่อนขั้นของซูโม่ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน แต่เฉพาะนักกีฬาซูโม่ระดับจูเรียวและมากุชิเท่านั้น ถึงจะได้เข้าร่วมพิธีโดเฮียวอิริ โดยนักซูโม่ที่ได้รับเลือกจะต้องเดินเข้าไปในสังเวียนทีละคนล้อมรอบเป็นวงกลม และแสดงท่วงท่าอันเป็นเอกลักษณ์ นั่นก็คือการยกขาข้างหนึ่งขึ้นสูง ก่อนจะวางเท้าลงบนพื้นอย่างรุนแรงและมั่นคง พร้อมทั้งย่อตัวเข้าสู่ท่าพร้อมจู่โจม แน่นอนว่าพวกเขาต้องแต่งกายในชุดนักซูโม่แบบจัดเต็ม และมีเกียวจิหรือกรรมการผู้ตัดสิน ซึ่งแต่งกายอย่างเต็มยศมาคอยดูแลพิธีนี้ด้วย นักซูโม่ฝึกหนัก 7 วันต่อสัปดาห์ ถ้าคิดว่าการเป็นนักซูโม่จะแสนสบาย ตื่นมาซ้อมเสร็จโซยแหลกแล้วรีบเข้านอนเพื่อสร้างน้ำหนักแล้วก็ต้องทำความเข้าใจใหม่ซะแล้ว กว่าจะได้เป็นซูโม่มืออาชีพ ต้องผ่านการฝึกฝนหนักมาก เรียกได้ว่า 7 วันนี้ไม่มีการพักผ่อนเลย ต้องรีบตื่นนอนก่อนไก่โฮ เพื่อมาซ้อมกับทางค่าย ทั้งยืดเหยียดกล้ามเนื้อกายบริหาร และการต่อสู้ โดยที่ยังไม่ได้กินอะไรสักนิด กว่าจะฝึกเสร็จก็ราวๆ 11 โมง ถึงจะได้รับประทานอาหารมื้อแรกของวัน ไม่รู้ว่าระหว่างซ้อม พวกเขาทนหิวและมีแรงไปท้าชนกันได้ยังไง ห้ามสักและไว้หนวด อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้ก็คือ นักซูโม่ต้องทำตามกฎข้อบังคับหลายอย่างเต็มไปหมด แต่มีข้อหนึ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะระดับไหน นั่นคือการสักลวดลายต่างๆบนร่างกาย เพราะสมัยก่อนเชื่อว่ามันเป็นสัญลักษณ์เฉพาะของเรายากุซ่า และอาจมีปัญหาต่างๆตามมาได้ แน่นอนว่าการไว้หนวดเคราแบบเท่ๆ หรือติดๆ ก็ถูกแบนไปด้วย เพื่อความสะอาดและภาพลักษณ์ที่ดูดีของนักกีฬา ถึงแม้ว่าระยะหลังมานี้จะมีการผ่อนปรนเรื่องรอยสักบ้างตามสมัยนิยม แต่หลายคนก็ยังเลือกทำตามประเพณีที่สืบทอดกันมามากกว่า
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ